การขยายสัญญาสัมปทานเพื่อยุติข้อพิพาทโครงการระบบทางด่วนขั้นที่สองและทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดระหว่างการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและ บี อี เอ็ม การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ให้สัมปทานแก่บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม ในการก่อสร้างทางด่วนบริหารและบำรุงรักษาเป็นเวลา สามสิบ ปีโดยให้ผลตอบแทนเป็นค่าผ่านทางในอัตราที่กำหนดไว้ตามสัญญาประกอบด้วยทางด่วนขั้นที่สองส่วน เอ บี ซี เริ่ม หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สิ้นสุด ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วน D เริ่ม ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิ้นสุด ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และทางด่วนบางปะอินปากเกร็ดหรือส่วน C บวกเริ่ม ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สิ้นสุด ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในช่วงการให้บริการทางด่วนตามสัญญาได้เกิดปัญหาข้อพิพาทระหว่างการทางพิเศษและ บี อี เอ็ม แบ่งออกเป็นสองคดีใหญ่ได้แก่ หนึ่ง คดีทางแข่งขัน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีการก่อสร้างดอนเมืองโทเวส่วนต่อขยายจากอนุสรณ์สถานถึงรังสิต ซึ่งเป็นทางอันมีลักษณะแข่งขัน เอ็น อี ซี แอล จึงขอให้การทางพิเศษชดเชยรายได้ที่ลดลงตามสัญญา เนื่องจากส่งผลกระทบต่อปริมาณจราจรและรายได้ของ เอ็น อี ซี แอล แต่การทางพิเศษไม่ชดเชยให้จึงเกิดเป็นข้อพิพาทซึ่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลปกครองสูงสุดตัดสินให้การทางพิเศษชดเชยรายได้ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ให้ เอ็น อี ซี แอล ตามสัญญามูลค่ากว่า สี่พันสามร้อย ล้านบาท สอง คดีขอชดเชยรายได้จากการไม่ปรับค่าผ่านทาง สัญญาทางด่วนทั้งสามฉบับกำหนดให้ค่าผ่านทางปรับขึ้นทุก ห้า ปี ตามดัชนีผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หากคำนวณค่าผ่านทางที่เพิ่มขึ้นได้ไม่ถึง ห้า บาท การทางพิเศษจะไม่ปรับอัตราค่าผ่านทางขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชน บี เอ็ม และ เอ็น อี ซี แอล ขอชดเชยรายได้จากการไม่ปรับขึ้นค่าผ่านทางตามสัญญา แต่การทางพิเศษไม่ได้ชดเชย จึงเกิดเป็นข้อพิพาทปัจจุบันคดีส่วนใหญ่คณะอนุญาโตตุลาการและศาลปกครองกลางตัดสินให้การทางพิเศษต้องชดเชยรายได้ให้แก่ บี เอ็ม และ เอ็น อี ซี แอล ตามสัญญา ทั้งนี้ตามสัญญาคดีทั้งสองมีผลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ต่อเนื่องทุกปีรวมดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ซึ่งหากไม่เจรจายุติข้อพิพาทมูลค่าความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นอีกโดยปัจจุบันมีคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครอง คณะอนุญาโตตุลาการ และการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งสิ้น สิบเจ็ด คดี รวมเป็นมูลค่าที่สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ในการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาข้อพิพาทดังกล่าว เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบรายงานผลคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด และให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการเจรจาต่อรองกับคู่พิพาทเพื่อบรรเทาความเสียหายของรัฐ และให้เกิดความเป็นธรรมแก่ราษฎร สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีมติรับทราบความคืบหน้าการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามที่การทางพิเศษเสนอที่จะนำข้อพิพาททั้งหมดทั้งที่อนุญาโตตุลาการมีคำชี้ขาดแล้ว ข้อพิพาทที่อยู่ระหว่างการดำเนินการฟ้องร้องในชั้นศาลปกครองและมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว และข้อพิพาทที่ยังไม่ได้มีการยื่นคำเสนอข้อพิพาทแต่เป็นประเด็นพิพาทที่เกี่ยวเนื่องกัน สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีมติให้กระทรวงคมนาคมเร่งรัดเจรจากับคู่กรณีให้เป็นที่ยุติโดยเร็ว สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลและกระทรวงคมนาคมเป็นผู้กำกับดูแลกรณีการดำเนินการเกี่ยวข้องกับข้อพิพาทของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ในการเจรจาการทางพิเศษได้ใช้แนวทางตามที่ได้รายงานให้คณะรัฐมนตรีรับทราบเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยให้ บี อี เอ็ม และ เอ็น อี ซี แอล ไกล่เกลี่ยและถอนฟ้องข้อพิพาทที่มีกับการทางพิเศษทั้งหมดโดยไม่มีการชำระหนี้เป็นเงินสดแต่จะให้ บี อี เอ็ม และ เอ็น อี ซี แอล ต่อระยะเวลาสัญญาเพื่อชดเชยหนี้ข้อพิพาทที่ไกล่เกลี่ยกัน การทางพิเศษได้เจรจากับคู่สัญญาหลายครั้งจนได้ระยะเวลาการต่อสัญญาทุกสัญญาสิ้นสุดลงพร้อมกันในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งการชดเชยดังกล่าวมีมูลค่าต่ำกว่ามูลค่าข้อพิพาทจากคดีผลกระทบทางแข่งขันคดีเดียวและ บี อี เอ็ม และ เอ็น อี ซี แอล ยกเลิกคดีอื่นทั้งหมดทั้งที่เกิดในปัจจุบันและจะเกิดขึ้นในอนาคตจนจบสัมปทานถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการทางพิเศษและรัฐเป็นอย่างมาก ทั้งนี้การเจรจาเพื่อแก้ไขข้อพิพาทดังกล่าวเป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมและ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และแก้ไขสัญญาตามพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาตรา สี่สิบเจ็ด ประกอบพระราชบัญญัติการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบแปด วงเล็บ สาม โดยคณะกรรมการกำกับได้มีมติเห็นชอบผลการเจรจาและอัยการสูงสุดได้ตรวจพิจารณาร่างสัญญาแล้วซึ่งการทางพิเศษได้ดำเนินการทุกขั้นตอนตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วจึงต้องนำเสนอขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติ ผลการเจรจาจะยุติข้อพิพาททั้งหมดของทั้งสองฝ่ายที่มีต่อกันขยายระยะเวลาสัญญาทั้งสามฉบับออกไปสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดย บี อี เอ็ม และ เอ็น อี ซี แอล ยังคงมีสิทธิ์ในการต่อระยะเวลาสัญญาให้ครบตามที่ระบุในสัญญาเดิมและ บี อี เอ็ม และ เอ็น อี ซี แอล ยินดีให้ความร่วมมือยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษในวันหยุดราชการประจำปีตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่รัฐบาลประกาศยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษให้กับประชาชน กระทรวงคมนาคมเห็นควรเสนอเรื่องการแก้ไขสัญญาโครงการระบบทางด่วนขั้นที่สองและสัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดรวมสองฉบับต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบและเห็นชอบให้กระทรวงการคลังโดยสครหารือกับกระทรวงคมนาคมและการทางพิเศษเพื่อหาแนวทางบริหารจัดการที่เหมาะสมไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการประเมินผลการดำเนินการรัฐวิสาหกิจ อย่างไรก็ดีเนื่องจากเรื่องนี้เป็นกรณีที่มีทุนทรัพย์ในข้อพิพาทเป็นจำนวนเงินที่สูงมากและเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนประกอบกับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตดังนั้นจึงสมควรแจ้งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษไปดำเนินการตรวจสอบอีกทางหนึ่ง